วิกฤตการณ์ตรงนี้ก็เปลี่ยนแปลงภาพการลงทุนไปพอสมควรนะครับ
ให้น้ำหนักในการลงทุนในภูมิภาคไหนของโลกสำหรับปีนี้ที่เป็นธีมการลงทุนดีคะ
ขอเริ่มด้วยภูมิภาคที่อาจจะต้องหลีกเลี่ยงก่อนนะปัจจุบันนะครับคือฝั่งยุโรปเศรษฐกิจยุโรปกับเศรษฐกิจรัสเซียโอเคเราจะไปลงภูมิภาคไหนเราก็ต้องไปดูว่าภูมิภาคนั้นเนี่ยควรจะมีการพึ่งพาเศรษฐกิจรัสเซียน้อย
ตราสารหนี้ในจีนเป็นยังไงกันบ้างเห็นโอกาสในการเติบโตหรือเปล่า
น่าสนใจไม่แพ้กับหุ้นเลยนะครับเนื่องจากมีพัฒนาการที่ค่อนข้างดีมาก
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการทันข่าว Today ในช่วงของทันข่าวลงทุนนะคะ พบกับเรื่องราวของเศรษฐกิจและการลงทุนที่เราจะนำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ ก่อนที่จะพาไปพูดคุยกับแขกรับเชิญนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ทุกช่องทางออนไลน์ของทันข่าว Today เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปร่วมพูดคุยนะคะ ถึงภาพรวมของการเติบโตของเศรษฐกิจโลก รวมถึงเศรษฐกิจในภูมิภาคต่างๆ อยากไปดูค่ะว่าภูมิภาคไหนที่ยังเป็นโอกาสในการลงทุนสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจัยเสี่ยงคืออะไรนะคะแล้วประเภทของสินทรัพย์หลักคืออะไร จะเป็นหุ้นหรือจะเป็นตราสารหนี้ในภูมิภาคไหน วันนี้จะเฟ้นทุกคำตอบมาฝากคุณผู้ชมนะคะ แล้ววันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากคุณณัฐพลจันทร์ศิวานนท์นะคะ กรรมการบริหารประธานเจ้าหน้าที่สายงานการลงทุนจากบลจ. Asset Plus ค่ะ สวัสดีคุณณัฐพลนะคะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ วันนี้มาร่วมพูดคุยค่ะ อยากเรียนชวนคุยนะคะ ถึงเรื่องของมุมมองเศรษฐกิจและการลงทุน แต่ว่าอยากไปดูตลาดโลกกันก่อน เชื่อว่าอาจจะทำให้สมมติฐานที่มองก่อนหน้านี้เปลี่ยนไป เพราะว่าพอเปิดปีมาเราเจอวิกฤตรัสเซียยูเครนนะคะ แตกต่างจากสมมติฐานเดิมที่วางไว้ไหมคะ สำหรับภาพรวมของเศรษฐกิจและการลงทุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
วิกฤตการณ์ตรงนี้ก็เปลี่ยนแปลงภาพการลงทุนไปพอสมควรนะครับเราเริ่มต้นปีด้วยมุมมองที่ว่าปีนี้จะเป็นปีที่เฟดจะเรียกว่าจัดการกับเงินเฟ้อนะครับที่เพิ่มขึ้นสูงนะครับแล้วก็อัตราการเติบโตของเศรษฐกิจสหรัฐซึ่งเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยก็ยังอยู่สูงกว่าค่าเฉลี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยมีวิกฤตการณ์ตรงนี้ทำให้ภาพเงินเฟ้อเนี่ยจะต้องถูกทบทวนใหม่เนื่องจากแน่นอนว่ารัสเซียเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกน้ำมันนะครับใหญ่อันดับต้นๆของโลกนะครับตรงนี้เองเนี่ยทำให้มาตรการคว่ำบาตรรัสเซียเนี่ยอาจจะทำให้ราคาน้ำมันมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับและเมื่อราคาน้ำมันมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับราคา commodity ต่างๆก็สูงขึ้นเมื่อราคา commodity ต่างๆสูงขึ้นก็แน่นอนก็กระทบต่อมุมมองของเงินเฟ้อเช่นกันที่อาจจะมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นในอนาคตแต่อย่างไรก็ตามเงินเฟ้อไม่ได้เป็นแค่ปัญหาเดียวแล้วนะครับเมื่อเกิดวิกฤตการณ์ตรงนี้นะครับก็ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเติบโตทางเศรษฐกิจเช่นกันเมื่อมีการคว่ำบาตรรัสเซียเนี่ยเศรษฐกิจที่เติบโตสูงกว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยจะยังสูงกว่าค่าเฉลี่ยหรือเปล่าซึ่งนับว่าเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากของธนาคารกลางทั่วโลกมากๆนะครับที่จะต้อง trade-off ระหว่างการจัดการเงินเฟ้อกับการ ทำให้การเติบโตของเศรษฐกิจโลกยังคงดีอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ผันผวนมากๆแล้วก็อย่างไรก็ตามเราเองก็จะได้รู้กันในในเร็ววันนี้แล้วนะครับเนื่องจากจะมีการประชุมเฟดในเดือนนี้ตอนกลางเดือนนะครับ
คุณณัฐพลจะให้น้ำหนักในการลงทุนในภูมิภาคไหนของโลกสำหรับปีนี้ที่เป็นธีมการลงทุนดีคะ
ขอเริ่มด้วยภูมิภาคที่อาจจะต้องหลีกเลี่ยงก่อนณปัจจุบันนะครับภูมิภาคที่ควรจะหลีกเลี่ยงณปัจจุบันก็แน่นอนชัดเจนตรงไปตรงมาเลยที่ที่เกิดสงครามนะครับก็คือฝั่งยุโรปเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนพอสมควรนะครับเนื่องจากแน่นอนเศรษฐกิจยุโรปกับเศรษฐกิจรัสเซียมีความเกี่ยวข้องกันค่อนข้างมากนะครับมาตรการคว่ำบาตรเนี่ยอาจจะทำให้เศรษฐกิจยุโรปเนี่ยอาจจะต้องชะลอตัวลงนะครับอย่างไรก็ตามถ้าไปดูอ่ะโอเคเราจะไปลงภูมิภาคไหนเราก็ต้องไปดูว่าภูมิภาคนั้นเนี่ยควรจะมีการพึ่งพาเศรษฐกิจรัสเซียน้อยนะครับมีมีนโยบายการคลังที่แข็งแกร่งแล้วก็มีการพึ่งพาตัวเองได้มากอาทิเช่นสหรัฐอเมริกาซึ่งเรื่องน้ำมันนะครับสหรัฐอเมริกาเนี่ยบริโภคน้ำมันได้ใกล้เคียงกับปริมาณที่ตัวเองผลิตนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสะท้อนถึงความแข็งแกร่งของสหรัฐอเมริกาเช่นกันก็หนึ่งในภูมิภาคนั้นที่มองว่ายังคงจะทำได้ดีก็คือสหรัฐอเมริกานะครับจุดนี้เองเนี่ยก็ก็อาจจะยังเป็นที่ที่น่าลงทุนอยู่แต่จะต้องเลือก sector พอสมควรนะครับว่าเราควรจะอยู่กลุ่มไหนอย่างมุมมองผมอ่ะราคาน้ำมันมีการปรับตัวขึ้นแน่นอน sector พลังงานก็อาจจะเป็นที่ที่ควรจะมีอยู่บ้างนะครับเพื่อเรียกว่าลดความผันผวนของพอร์ตโดยรวมนอกจากนี้เองเมื่อข้ามทวีปมานะครับอีกภูมิภาคหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจคือประเทศจีนนะครับซึ่งปีนี้ประเทศจีนเนี่ยเรียกว่ามีนโยบายการคลังการเงินที่ค่อนข้างจะแตกต่างจากทั่วโลกนะครับสังเกตดูว่าสหรัฐอเมริกายุโรปหรือญี่ปุ่นก็ตามเนี่ยครับก็อยู่ในโหมดที่กำลังจะเรียกว่าขึ้นอัตราดอกเบี้ยกำลังจะรัดเข็มขัดเพื่อจัดการเงินเฟ้อในขณะที่ประเทศจีนนะครับเขารัดเข็มขัดไปแล้วปีที่แล้วนะครับปีนี้เลยมีกระสุนในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเราเรียกมันว่า policy divergence นะครับว่าปีนี้จีนเองเนี่ยผ่อนคลายในขณะที่โลกตะวันตกเนี่ยเป็นโลกที่รัดเข็มขัดอยู่ก็ทำให้จีนเองเนี่ยมีความน่าสนใจนะครับหุ้นมีการถูกเทขายลงอย่างรุนแรงด้วยนะครับมูลค่าหุ้นก็ไม่ค่อยแพงนะครับมูลค่าตราสารหนี้ก็ไม่ค่อยแพงก็ทำให้จีนเองเนี่ยสำหรับนักลงทุนที่สามารถถือยาวได้มากกว่าหกเดือนก็ก็เป็นที่ที่น่าสนใจเช่นกันเคียงคู่สหรัฐอเมริกานะครับ ครับสำหรับตราสารหนี้นะครับก็เรียกว่าน่าสนใจไม่แพ้กับหุ้นเลยนะครับเนื่องจากมีพัฒนาการที่ค่อนข้างดีมากในช่วงที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นโอกาสที่ตลาดตราสารหนี้ของจีนเนี่ยจะมีโอกาสเติบโตเพิ่มขึ้นนะครับปัจจุบันเองเนี่ยมี flow ของนักลงทุนต่างชาติมาถือตราสารหนี้ onshore หรือตราสารหนี้ในประเทศจีนเพียงแค่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งตรงนี้เองก็มองว่าถ้าเกิดมีการเปิดตลาดมากขึ้นในอนาคตก็จะทำให้มีโอกาสที่จะมี flow มากขึ้นนะครับเมื่อมีโอกาสที่จะมี flow มากขึ้นเนี่ยอัตราดอกเบี้ยก็มีโอกาสที่มีการปรับตัวลงและเมื่ออัตราดอกเบี้ยมีการปรับตัวลงก็แน่นอนนะครับ price return ของตราสารหนี้ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นแล้วก็ให้ผลตอบแทนได้อย่างดีนะครับภาคอสังหาริมทรัพย์ที่มีปัญหาในปีที่แล้วนะครับ ก็ได้มีการเรียกว่าพัฒนาในเรื่องของกฎระเบียบมากขึ้นนะครับเริ่มที่เนี่ยทางรัฐบาลไม่ให้ใช้ตัว pre-sale มามา fund project นะครับปัจจุบันก็อนุญาตให้ใช้แล้วซึ่งตัวนี้เองเนี่ยก็ทำให้ตัวสภาพคล่องของภาคอสังหาดีขึ้นนะครับครับสำหรับปัจจัยสุดท้ายที่จะสนับสนุนตราสารหนี้จีนนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องภาพ macro นะครับที่อยู่ในขาที่เป็นขาผ่อนคลายนะครับซึ่งรัฐบาลจีนเนี่ยตั้งแต่ต้นปีก็มีการ cut อัตราดอกเบี้ยไปแล้วหลายครั้งนะครับคาดว่าจะมีการอัดฉีดสภาพคล่องหรือปริมาณเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจอีกนะครับซึ่งตรงนี้เองจะช่วยให้ตลาดตราสารหนี้เนี่ยสามารถเติบโตได้อย่างดีนะครับสำหรับปัจจัยทั้งหมดครับสำหรับที่ส่งเสริมจะส่งเสริมตราสารหนี้จีน
ค่ะแล้วนักลงทุนบอกว่าอยากลงทุนในตราสารหนี้จีนเนี่ย Asset Plus ก็มีกองทุนนะคะที่เป็น ASP China Bond ด้วยนะคะลักษณะจุดเด่นของกองทุนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำหรับกอง ASP เอ่อ China Bond เองนะครับก็ค่อนข้างจะแตกต่างจากที่อื่นอย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้นะครับว่าเรามีการทำ asset allocation นะครับไปยังกองต่างๆที่เราเห็นว่าเหมาะสมในช่วงเวลานั้นๆนะครับซึ่งณปัจจุบันเองเนี่ยเราเองก็มีสัดส่วนของการลงทุนในตราสารหนี้ที่เป็น onshore นะครับที่เป็น เงินสกุลหยวนเนี่ยถึงประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับและเป็นเงินดอลลาร์เนี่ยเพียงแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับด้วยเหตุที่จะสอดคล้องกับภาพการลงทุนที่รัฐบาลจีนเนี่ยจะมีการคัดอัตราดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องซึ่ง ตัว onshore เองเนี่ยก็ได้ได้ประโยชน์จากสถานการณ์ตรงนี้นะครับนอกจากนี้เองนะครับในสัดส่วนของเรื่องของ Credit Rating เนี่ยของเราเองก็ยังเน้นไปที่อะไรที่เป็นคุณภาพนะครับโดยมี Investment Grade หรือตราสารที่มี Rating ดีๆเนี่ยมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งจุดนี้เองก็ช่วยให้มีความสอดคล้องนะครับกับการที่จะได้รับประโยชน์จากการที่รัฐบาลจีนมีการ easing หรือมีการคัดอัตราดอกเบี้ยในขณะเดียวกันก็ไม่ได้เทคความเสี่ยงมากเกินไปนะครับในการที่ไปอยู่ใน High Yield มากเกินไปนะครับจุดนี้เองก็ทำให้กองทุนของเรามีความโดดเด่นที่จะสอดคล้องสอดรับกับมาตรการและสภาวะ credit cycle ของรัฐบาลจีนณปัจจุบันนะครับ
ค่ะค่ะสัดส่วนของ High Yield เป็นยังไงบ้างแล้วก็เน้นเป็นระยะสั้นระยะยาวยังไงเหรอคะในในกองตราสารหนี้นี้ค่ะ
ครับสำหรับสัดส่วนของ High Yield นะครับแน่นอนว่าเราดำรงสัดส่วน target ไว้ไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งปัจจุบันก็จะอยู่ประมาณสัก สี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้ง High Yield ทั้ง Non Rate นะครับสำหรับตรงนี้ซึ่งเรียกว่าไม่เยอะเลยนะครับซึ่งเรามองว่าในอนาคตเนี่ยถ้าภาพอสังหาดีขึ้นภาพเครดิตของประเทศจีนดีขึ้นเราเองก็พร้อมที่จะเพิ่มสัดส่วนตัวนี้เพื่อมอบผลตอบแทนให้ดีที่สุดแก่ลูกค้านะครับโดยปกติแล้วเนี่ยดอกเบี้ยขาขึ้นเราไม่ควร take duration ใช่ไหมครับแต่ประเทศจีนเนี่ยค่อนข้างแตกต่างที่เกริ่นไปว่ารัฐบาลจีนอยู่ในขาที่คัดดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราเองเริ่มมีการ take duration ตรงนี้นะครับโดยที่ duration ของกองเนี่ยจะอยู่ประมาณถึง สี่จุดห้า ปีซึ่งเยอะเพียงพอที่จะใช้ประโยชน์จากตัว cutting cycle จากรัฐบาลจีนตรงนี้นะครับ ครับสำหรับกองทุนนี้จริงๆแล้วนอกจากเหมาะกับใครแล้วเนี่ยยังเหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นใครนะครับเนื่องจากปัจจุบันอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่าหุ้นเนี่ยอยู่ในจุดที่ค่อนข้างจะเรียกว่าท้าทายมากๆกันนะครับเพราะว่าเรามีทั้งเรื่องเงินเฟ้อเรามีทั้งวิกฤตการณ์ยูเครนนะครับการแบ่งเงินมาบางส่วนมาอยู่ในตราสารหนี้ที่ถูกต้องที่เหมาะสมเนี่ยก็จะช่วยให้ลดความผันผวนของพอร์ตโดยรวมนะครับแล้วก็จะช่วยเสริมในส่วนของ income ให้กับพอร์ตการลงทุนนะครับเนื่องจากตราสารหนี้เนี่ยโดยทั่วไปแล้วก็จะมีการจ่ายคูปองนะครับจุดนี้เองเนี่ยจะมอบเรียกว่าผลตอบแทนต่อความเสี่ยงให้เหมาะสมมากขึ้นสำหรับพอร์ตการลงทุนโดยรวมผมมองว่าตราสารหนี้จีนเองเนี่ยก็เรียกว่าเหมาะกับเรียกว่าทุกเพศทุกวัยที่ไม่ว่าจะเป็นคนที่ชอบลงทุนในหุ้นนะครับก็แบ่งมาบางส่วนหรือคนที่รับความเสี่ยงได้น้อยก็สามารถลงทุนได้เช่นกันนะครับแล้วก็ถือยาวๆ
เชื่อนะคะในโอกาสในการเติบโตนะคะของทั้งเศรษฐกิจจีนการดำเนินนโยบายแล้วก็การฟื้นตัวนะคะของภาวะการลงทุนแล้วก็เศรษฐกิจด้วยมีแนวทางในการบริหารจัดการความเสี่ยงเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนที่ผันผวนนะคะในแง่ของหยวนแล้วก็ดอลลาร์ด้วยถูกไหมคะ
ครับสำหรับดอลลาร์เนี่ยเรา hedge ทุกทุกดอลลาร์มาเป็นไทยบาทนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยตรงนี้เองก็เราปิดความเสี่ยงหมดนะครับสำหรับหยวนเองเนี่ยแม้เราจะไม่ได้ hedging ตรงนี้นะครับเนื่องจากมีต้นทุนการ hedge ที่ค่อนข้างสูงมากนะครับอย่างไรก็ตามเรามีนโยบายการลงทุนที่อย่างที่เรียนให้ทราบว่าเป็น active allocation นะครับเมื่อหยวนมีมุมมองที่จะเริ่มอ่อนค่าเนี่ยเราเองก็สามารถออกจากตัวนี้ไปเข้าตัวดอลลาร์บอนด์ได้นะครับเมื่อเข้าดอลลาร์บอนด์แน่นอนก็เข้าสู่การ hedging ได้เช่นกันนะครับอยากจะทิ้งท้ายว่าถ้านักลงทุนท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ศูนย์ สอง หก เจ็ด สอง หนึ่ง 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 นะครับที่เป็น call center ของเรานะครับนอกจากนี้เองเนี่ยยังสามารถไปดาวน์โหลดแอปนะครับ เอ เอส พี Fund นะครับเพื่อดูข้อมูลและรายละเอียดแล้วก็สามารถเข้าลงทุนได้เช่นกันนะครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะคุณณัฐพลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะและนี่คือเรื่องราวการลงทุนที่เรานำมาฝากกันนะคะ